กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้อยู่กับขมิ้นชันตาบีจีนะฮะ
ครับ
อ่ะ <coughs> มีสารตัวหนึ่งชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์นะฮะลดการอักเสบของลำไส้และก็กระเพาะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยได้อย่างแน่นอนนะฮะนั่นก็คือใครที่มีปัญหานะฮะจุกเสียดแน่นเฟ้อนะฮะปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนทานขมิ้นชันตาบีจีขมิ้นชันเป็นขมิ้นคัดนะคะ
ใช่
อ่าเอาเฉพาะอันใหญ่ๆนะฮะแล้วก็สกัดเอาเปลือกออกนำไปบดผงปริมาณการใส่เยอะกว่าท้องตลาดคือ สี่ร้อย มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยผลการตอบรับมันจะต้องดีกว่าอย่างแน่นอนวันนี้จัดโปรหลักร้อยค่ะ
จัดโปรเลยครับหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลด้วยกันนะครับ กระปุกละ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ แต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อ ห้ากระปุกราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น ถ้าใครสนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะครับ หรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้นะครับไปดูนะฮะนี่เลยครับ คุณแม่ลีน่าจังนะฮะ
ทำไมอ่ะเมื่อเช้าคุณแม่ไปกรมราชทัณฑ์
เออ อะไรนะ
ไปกรมราชทัณฑ์
ได้เดี๋ยววันนี้มาว่ากันด้วย แต่ว่าทางด้านของคุณยุ่นภูษณุนะครับมอบกระเช้าเคลียร์ใจนะฮะกับแม่ลีน่าจังแล้วนะครับจากกรณีนะที่เกิดดราม่าชั่วค่ำคืนที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวของนักแสดงนะครับนะที่เป็นนักแสดงภายใต้สังกัดของ
ค่ะ
วาย Entertainment แล้วก็แม่ลีน่าจังได้มีการคือเป็นเหมือนเป็นแคปชั่นไหมอะที่บอกว่าหยุมหัวขอดมรักแร้
อ่ะก็ก็
จนเกิดแฮชแท็กแบนลีน่าจังขึ้นมา
ก็ ก็ขายผลิตภัณฑ์รักแร้ขาวแล้วไม่ให้ลมรักแร้แล้วแล้วมึงจะไปให้ทาตรงไหนล่ะคะ
เอ่อตามที่ได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ครับจนทางค่ายเนี่ยร่อนจดหมายไม่ได้สนับสนุนให้ถูกคุกคามและก็ได้ให้นักแสดงเนี่ยพักรักษาจิตใจแล้วนะครับ
แล้วก็บอกแม่ว่าแม่เป็นไอ้นี่คุกคามทางเพศแล้วแม่เขาจะฟ้อง
เออ เออล่าสุดนะครับนักแสดงหนุ่มเองครับได้นำกระเช้าครับไปมอบให้กับแม่ลีน่าจังและนะฮะคุณยุ่นนะครับก็โดยในเพจข่าวโหดได้เขียนข้อความระบุว่าพระเอกซีรีส์นะครับมอบกระเช้าให้แม่ลีน่าจังนะฮะโดยหนุ่มยุ่นนะครับได้มีการเผยสั้นๆว่านะฮะขอบคุณแม่ลีน่าจังที่เอ็นดูผมนะครับด้านแม่ลีน่าจังก็ได้ตอบกลับบอกว่าอ่ะก็ยินดีนะฮะที่เป็นพระเอกซีรีส์เนาะและอนาคตก็จะก้าวไกลดังเปรี้ยงปร้างเป็นซุปตาของเมืองไทยยินดีด้วยนะลูกรักเป็นอันว่าจบดราม่าเคลียร์กันแล้วเรียบร้อยนี่เราเห็นแล้วภาพนี้ถือว่าจบดราม่านะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
อย่าไปพูดว่าเขาคุกคงคุกคามแล้วก็พระเอกคนนี้ไม่พอใจหาว่าแม่ไปคุกคงคุกคามไม่ใช่นะ
เออแล้วน้องยุ่นฉันเคยเจอน้องยุ่นนะจตุจักรหน้าตาน่ารักน่ารักมาก
เออ น่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ
น่ารักมาก
ข่าวไหมล่ะ ข่าวไหม
เป็นหยวกอ่ะ
เออข่าว
เป็นหยวกกล้วยอ่ะ
ถ้าข่าวอยู่เนี่ยก็ว่าข่าวแล้วเด้อ
จตุจักรอ่ะฉันไปเจอกลางวันอ่ะ
อืม
แล้วน่ารักแล้วแล้วก็ไม่หยิ่งด้วยนะ
ครับ
ยิ้มเยิ้ม อันนี้คือทนายใครเนี่ย
<laughs> อะไร
ทนายใครอ่ะ
ไม่รู้นะฮะจะพูดถึง
ตอบเพชรใช่ไหมเพชร เป็นทนายใครจบกฎหมายเหรอ
จะ เออนะครับพูดถึงเรื่องของดราม่ากันหน่อยดีกว่าแม่ลีน่าจังจบอันแรกไปแล้วนะ
เออ
แต่ก่อนหน้านั้นมีดราม่าใช่ไหมที่ไปออกรายการแฉ
เออ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของกรณีคุก
ค่ะ
VIP
ค่ะ
จนมีข่าวบอกว่ากรมราชทัณฑ์เดี๋ยวจะเอาเรื่องแม่ลีน่า
ไม่ได้มีข่าวเขาไปเอาเรื่องแล้ว
เออนั่นแหละก็มีข่าวว่าโดนเอาเรื่องแล้ว
ใช่
นะครับล่าสุดเคลียร์ดราม่าคุก VIP ครับลีน่ามอบกระเช้าแก่กรมราชทัณฑ์นะฮะเออคุณยุ่นมอบกระเช้าให้แม่ลีน่าแม่ลีน่ามอบกระเช้าให้กรมราชทัณฑ์
ค่ะ คุณแม่ก็เอากระเช้าอียุ่นมาให้
<laughs> ไม่ใช่
ให้
คนละกระเช้ากัน
ให้ผอราชทัณฑ์ต่อ
ไม่ใช่คนละอันผมดูแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
กลายเป็นประเด็นร้อน คนละอันนะฮะคิดนี่เนี่ย กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาครับจากกรณีที่แม่ลีน่าจังนะขอโทษด้วยนะที่เขาได้ไปออกรายการแฉครับเมื่อ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาพูดเรื่องของคุณพิ้งกี้สาวิกาแล้วก็พูดถึงเรื่องของคุก VIP จนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นกระแสดราม่าขึ้นมา
ค่ะ
จนทางกรมราชราชทัณฑ์เนี่ยนะครับจะมีการแจ้งความกับแม่ลีน่าจังและมดดำนะครับล่าสุดก็โดนไปแล้วนะครับแล้วก็มีคลิปคลิปหนึ่งที่แม่ลีน่าเนี่ยได้นำกระเช้าเนี่ยเข้าไปขอโทษขอโพยเคลียร์ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะกับกรมราชทัณฑ์
อ่า ห้า
เดี๋ยวไปดูคลิปนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะว่ากระเช้านั้นเนี่ยไปมอบให้แล้วนะครับเป็นการขอโทษนะครับ
ห้า
ไปโรงเรียนตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
นี่ใส่ชุดเขียวไปเลย
ดิฉัน
ค่ะ
เขียวเหนียวซับ
มากราบขออภัย
ครับ
นะคะในสิ่งที่ดิฉันได้ เป็นผู้วิเคราะห์ข่าวในรายการแฉที่เขาเชิญดิฉันไปเป็นแขกรับเชิญ ถ้ามีสิ่งใดที่ดิฉันละเมิด กับกรมราชทัณฑ์ท่านอธิบดีหรือว่าท่านรองอธิบดีหรือว่าข้าราชการในกรมราชทัณฑ์ทั้งหมดดิฉันกราบขออภัยจริงๆค่ะมิได้มีเจตนาเป็นการ ดำเนินการข่าวไปแบบตามทำนองคองธรรมค่ะท่าน
ก็ ในนามของกรมราชทัณฑ์นะครับผมก็จะนำเรียนข้อความนี้ให้ท่านอธิบดีทราบ นะครับ
อืม
เออนะคะเพราะว่าเขาไปกับเออเขาไปกับไอ้นี่อีกคนนึงน้องอีกคนนึงที่แบบว่าที่เขามาให้ข่าวไงเขาพาไปนัดพบกับท่านผอใช่ไหม
อืม ครับ
นะฮะท่านกรมราชทัณฑ์ก็ถือว่าท่านผอคนนี้ท่านไม่ได้คนใจแคบท่านเป็นคนใจกว้าง
ใจดี
เออคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ต้องขังเนี่ยเราอย่าไปมองว่าเขาเป็นคนจิตใจคับแคบนะคะ
เออาจจะจับตะพืชเลยชอบคิดอย่างนี้ไง
ไม่ตีจะจับไม่ใช่นะคะหลายคนเป็นคนใจกว้างนะคะ
เออ จิตใจดีด้วย
จิตใจดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพลักษณ์อาจจะดูน่ากลัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่
ครับ เออ
อย่ามองแค่ภาพลักษณ์
ครับ
ท่านเป็นคนใจกว้างเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรท่านให้อภัยได้ท่านก็จะให้
ครับ อือหือ
นะคะแล้วก็การที่อาจจะมีข่าวบอกว่ามีโทรศัพท์พวก VIP อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่พูดกันมานานแสนนานแล้ว
ครับ
จริงไม่จริงเราไม่รู้เราไม่สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้
อือฮะ
แต่จากการที่แม่พูดเนี่ยก็อยากจะให้ทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยได้มีการตรวจสอบเพราะแม่ก็เป็นสื่อมวลชนคนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับเมื่อมันมีข่าวลือออกมาอย่างนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือต้องตรวจสอบนะฮะแต่เราเข้าใจความรู้สึกของกรมราชทัณฑ์เพราะว่าท่านก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยกรมราชทัณฑ์ก็ทำงานเราก็ทำงานอยู่ของเราดีๆ
ครับ ครับ
แต่ทำไมมาเจอข่าวนี้เออนะฮะก็ขอให้จบกันด้วยดีนะคะแล้วก็เคลียร์กันอย่างลงตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะฮะ
อืม ครับเคลียร์จบกันไปกับเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องออกมาเคลียร์ออกมาพูดหน่อยนะครับไหนๆก็ต้องเจอคุณแม่แล้วเบรกนี้ขอเป็นคุณแม่ทั้งสามข่าวสามประเด็นไปเลย
ค่ะ ว่า
นะครับเพราะแม่ลีน่าจังครับยันว่าไม่มีปัญหากับพี่ณวัฒน์นะฮะต้องออกมาถามว่าจริงๆอ่ะมีปัญหาจริงหรือเปล่าหรือแค่งอนหรือว่าไม่มีปัญหาหรือว่าอะไรยังไงคราวนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยแม่ลีน่าก็จะมีประเด็นให้เราได้ดูกันทุกเรื่องเลยนะครับแต่ก็จะทำให้เห็นนะฮะว่างานเนี่ยก็ปังพอๆกันเลยในโซเชียลก็จะเห็นแม่อยู่บ่อยครั้งไปออกรายการโน้นรายการนี้ก็คงไม่แปลกครับที่ต้องเจอกับนักข่าวเมื่อเจอกับนักข่าวครับเราก็เลยต้องไปถามกันหน่อยถึงประเด็นพี่ณวัฒน์นะฮะว่าตกลงแล้วจะไม่มองหน้ากันจริงๆเลยหรือไม่หรือว่างอนกันเฉยๆมีการไปตามง้อตามงอนกันหรือยังอะไรยังไงอะพูดถึงประเด็นนี้กับแม่ลีน่าจังกับพี่ณวัฒน์นิดหนึ่งครับเป็นยังไงคุณแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มึงมึงให้กู จริงมึงเอามาให้น้ำพริกมาให้กูแต่กูรีวิวให้มึงจนมึงขายได้สิบกว่าล้านสลึงหนึ่งกูไม่ได้จากมึงนะไอ้ขนมมึงที่เอามาให้ก็คือให้กูช่วยแจกเพราะว่ามึงนอนอยู่ในโรงพยาบาลป่วยอยู่ไง เราอะรักเขานะเราสู้ให้เขาเลยตอนนั้นอะเราอะออกมาไฟกับพวกสลิ่มเราออกมาไฟกับรัฐบาลนะจนเพจเราโดนกลั่นแกล้งบล็อกสามปี ก็ขอบพระคุณมากที่ยังรักและเคารพแม่ว่าล่าสุดฉันก็ต่อสู้ให้อิงฟ้านะฉันก็แบบว่าฉันเคยเจออิงฟ้าในรายการแฉที่วันนั้นเขาไปพร้อมฉันฉันยังเล่นกับอิงฟ้าเลยไม่ต้องไปกลัวสัญญาทาส ถ้ามีอะไรเดี๋ยวแม่เลยเนี่ยจัดการให้เดี๋ยวตบให้เลยอย่างเงี้ยอ๋อไม่เคยโทรมาพี่ณวัฒน์ก็ชอบนะที่แม่ลีน่าเนี่ยออกมาด่าเขาทุกวันเพราะว่าเป็นการสร้างแสงให้เขาเพราะว่าแย่งซีนเพจไอ้มิสยูนิเวิร์สเพราะว่าช่วงนั้นมิสยูนิเวิร์สดังมากไงแต่ของเขาจะ
อะไรไม่ได้ยินเลย
drop ไปนิดนึงก็ต้องการเพราะว่าจะได้มีคนมาจ้างนางงามเขาไงเราก็เลยบอกว่าอ๋อเข้าใจแต่แม่อย่าด่าอย่าใครบอกฉันไม่ได้ด่าเขาฉันด่า เอฟ ซี ฉัน
อ่าสรุปว่าเขาเอาจริงๆนะแม่ได้นะแม่ก็ใกล้ชิดกับพี่วัด
เออ อืม อืม
ใกล้ชิดกับแม่ลีน่า
ค่ะ
เขาทะเลาะกันจริงไหม
ไม่
แล้วแล้ว
พี่วัดเขาไม่เขาบอกบอกว่าเขาไม่ได้โกรธ เขาเคยบอกกับแม่ว่าไม่ได้โกรธแต่ว่าแต่ว่าแม่อย่าด่าแรงเขาบอกอย่างนั้น
อ่ะแล้วตอนที่แม่ลีน่าออกมาโวย เออ <laughs> อย่าด่าแรงเนาะ
อย่าด่าแรง
แรงนะที่นี้คือเลเวลไหนอะ
ก็ที่คุณแม่ด่าอยู่นั่นแหละ <laughs> อย่าด่าแรง
ไม่แล้วเขาได้คุยกันยังอะ
คุยกันเขาโทรมาหาพี่เต๋าเองเลย
ไม่ใช่สองคนดิไม่ได้แม่
ยังยัง
แล้วเขาจะคุย
เมื่อก่อนเขาสนิทกัน
เอาก็รู้แล้วแล้วเขาจะมีโอกาสคุยกันมา
มี
มันต้องมีปะ
มี
เออ
มีคนดีกัน
แล้วประเด็นที่
รู้จักกันมากี่สิบปี
แล้วประเด็นที่ทะเลาะกันคือเรื่อง ที่ไป เอ็ม ยู เอ็ม ยู ที
เออ เอ็ม ยู ที
กับไม่ส่งอาหารให้กิน เรื่องไหนคนถามกันเนี่ยว่าเรื่องสรุปสองเรื่องเนี้ยงอนกันเรื่องไหน
คือมันมีการทำน้ำพริกแล้วทีนี้เนี่ย
อืม
คนที่เขาทำน้ำพริกให้พี่วัดเนี่ยพี่วัดเขาซื้อซื้อซื้อแบรนด์นั้นแล้ว
อืม
แล้วคนทำน้ำพริกก็ยังส่งน้ำพริกให้แม่ลีน่าแล้วบอกให้โปรโมทให้หน่อย
อ๋อ
ซึ่งแบรนด์นั้นเป็นแบรนด์ของพี่วัดไปแล้ว
อ๋อครับ
เออแล้วเวลาโปรโมทไม่ได้โปรโมทของพี่วัดไง
แต่เป็นของคนนู้น
เออเพราะว่าแม่ก็สงสารคนนั้นเพราะว่าแกลำบากโควิดที่ผ่านมา
อืม
น้ำพริกมันขายไม่ดี
อืมอืมอืม
แกก็เลยช่วย
ครับ
มันเกิดจากความหวังดีแล้วพี่วัดเขาก็ฝากบอกว่าไม่ต้องไปโปรโมทเพราะน้ำพริกเนี่ยพี่วัดเขาซื้อมาแล้วแค่แค่นั้นแล้วก็พอดีแม่แกไปไปมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
อืม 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 ครับ
เออเวลาแกไปเนี่ยแกก็คงจะไม่เป็นคนที่นั่งเงียบๆแกก็ต้องหาประเด็น
อืม
ด้วยการด่าอีกเวทีหนึ่งก็คือเวทีพี่วัดเพราะพี่วัดก็เป็นเวทีคู่แข่งกับมิสยูนิเวิร์สใหญ่
อ่ะก็ใช่
เอ อ
แล้ว
แล้วมันมีประเด็นที่ว่าพี่วัดไปแบนนักข่าวเพจเพจนางงาม
อ๋อ อ๋อ เออเออเออ
น้องๆพี่เต๋าทั้งนั้นแหละลูกสาวเขาทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ
ไปแบนว่าไม่ให้นำเสนอเอาภาพอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็มีแล้วไอ้เพจพวกเนี้ยมันสนิทกับแม่
อืม
มันก็เลยแม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยณวัฒน์มึงใจกว้างหน่อย
ครับ
เออเด็กมัน
ก็เลยชาออกไป
เออเด็กมันทำมาหากินเออก็แค่นั้นแหละ
เออ
แล้วพี่วัดเขาก็โทรมาบอกว่าอย่าด่าแรงไม่โกรธหรอกแต่อย่าด่าแรง
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสได้คุยกัน
ก็โอ๊ย พวกนี้โกรธใครนานที่ไหนล่ะ
อ่า
เออ
สรุปเขาไม่ได้ทะเลาะกันรุนแรงนะ
เขาอาจจะมีเคืองเคืองกันบ้างกับคำพูดหลายๆคำแต่ว่าเดี๋ยวเจอกันเขาก็ต้องคุยกันน่ะ
อืม คุยแล้วติดเลยไหม
ฮะ
คุยแล้วจะติดไหม
ติด
ติดแน่นะ
เออเขาจะแหมเธอ
ทำไม
ไม่ได้ฆ่ากันตายเนาะ
ไม่ใช่ก็อาจจะมีเป็นการงอนกันไหมใช้คำว่างอนกันพอไหม
ไม่ได้งอนเขาคือ
ทะเลาะเลย
ทะเลาะนั่นแหละ
<laughs> นิวสาซอฟที่สุดเลย
แต่มันมันเป็นเลเวลเลเวลที่แบบว่า
ไม่ได้แรงเวอร์
ไม่ได้แรงเวอร์เอ
อ๋อเข้าใจ
อ
โอเคโอเคนะฮะอ้าวเดี๋ยวมีโอกาสก็ ก็ก็อยากให้คืนดีกันแต่ว่าแต่ว่าคุณแม่เขาก็บอกแล้วว่านะว่า
คืนดีกันเพราะว่า ตอนคุณแม่ตกแพเนี่ยนะฮะก็คุณพี่วัดนั่นแหละเป็นคนที่แบบว่าแนะนำอืม
ทำไม อ๋อโอเค อืม ต้องตกเลย
ก็แกมาโทรหาพี่วัดแล้วแกบอกว่า แกไปเลือกตั้งผู้ว่าใช่ไหมแล้วนักข่าวไม่ตามแก
อืม
ตามแต่คุณชูวิทย์เพราะตอนนั้นคุณชูวิทย์ดังมาก
อืม อืม
ใช่ไหมล่ะตามแต่คุณชูวิทย์เนี่ยเวลาแล้วเวลาแกไปชนกับคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ก็จะหนีแกไง
ครับ
เออ
อืม
แล้วแกจะทำยังไงดีพี่วัดก็บอกว่าแม่ต้องตกแพตกคลองแสนแสบตกโชว์
อืม อืม อืมก็เลยเป็นคลิปตกเรือในตำนานไป
เออพอตกปั๊บแกก็ได้ขึ้นหน้าหนึ่งเลยเออ
ดังเลย ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็ตกไปช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็มีกุมารดึงกันอ่ะเออ
เอ อนั่นแหละ
อืมแต่ครับ
อืม
เออ นะฮะจบไปกับประเด็นดราม่าสามประเด็นของพี่เลียนเอาแม่ดีน่าจังในช่วงนี้แล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะนะคะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่นึงฮะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคะ
ครับ
ขมิ้นชันตาบีจีวันนี้จัดโปรพิเศษค่ะ
จัดโปรเลยครับในกระปุก วี สามสิบ แคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรโมชั่นซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับห้ากระปุกเพียงแค่ หนึ่งพัน บาททั่วเท่านั้นอย่าช้าครับรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขว หน้าจอได้เลยนะครับกับคอมมิชชั่นตรา บี จี ครับ
พักสักครู่ค่ะ
จ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ